Hello everyone โอเคนะคะเจอกันภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะ Today we will learn Unit 8 ะคะในเรื่อง summer holidays ก็คือวันหยุดในฤดูร้อนนะคะ summer ก็คือในช่วงวันหยุดภาคฤดูร้อนนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ summer activities ก็คือกิจกรรมที่เราทำในฤดูร้อนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นครั้งที่3 part 3นะคะเราไปดูกันเลยนะคะ let's go โอเควันนี้นะคะเรามาเรียน future simple tense ก็คือ,อประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะจะมีเวลาบอกด้วยนะคะว่าในอนาคตเน่ยนะคะเราจะทำอะไรเป็นเหตุการณ์ที่คาดการว่าจะทำนะคะ,ะไปดูรูปประโยคกันเลย โครงสร้างนะคะสำหรับโครงสร้าง future simple tense เป็นยังไงบ้างนะคะเราไปดูรูปโครงสร้างของประโยคกันโอเคอันนี้ก็คือ s s ย่อมาจากอะไร s ก็ย่อมาจาก คำที่ทำหน้าที่เป็นประธานนะคะเป็นประธานจะเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือว่าเป็น pronoun น,นะคะแทนคนสัตว์หรือก็สิ่งของเช่น he, she, it, They, We, y o u พวกเนี้ยนะคะเขาเรียกว่า subject ตามด้วย view view แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่ง verb ช่องที่หนึ่งก็คือกริยาช่องที่หนึ่งอย่างเช่นคำว่า go ไปอย่างเงี้ย ะคะอ่านหนังสือก็คือรีอย่างเงี้ยนะคะสิ่งที่ทำแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องเป็นเวลาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะคือคำอะไรบ้างนะเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันนะคะมาดูรูปประโยคค่ะตามโครงสร้างนะคะตามโครงสร้างเลยเ subject นะโครงสร้างก็คือ subject ในที่นี้นักเรียนมาดู look at the picture ในภาพนี้นะคะ go to the beach go ก็คือไปใช่ไหม to the beach ไปที่าชายหาด ะะไปที่ชายหายมาดูโครงสร้างโครงสร้างของ future simple tense ก็คือ subject subject ในที่นี้พวกเขาทั้งหลายเขาหลายคนจึงใช้คำว่า they t h y ตามด้วย will will แล้วก็ verb ช่องที่หนึ่งก็คือ go นะคะคือคำนี้ to the beach ไปที่ไหนไป the beach ก็คือสิ่งที่เขาทำ นะคะเวลาในอดีตก็คือ next week next week ก็คือเหตุสัปดาห์หน้าซึ่งยังไม่ถึงแต่พวกเขานะคะคาดว่าพวกเขาจะไปที่ชายหาดในสัปดาห์หน้าคำว่า next นะคะคำว่า next นะคะเป็นเหตุการณ์ที่บ่งบอกเป็นเวลาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะโอเคมาดูประโยคที่2 ะะ he will play football tomorrow he ก็คือเขานะคะเขาผู้ชาย will นี่เห็นไหมคะ will play football ก็คือสิ่งที่กระทำแล้ว play ก็เป็น verb ช่องที่หนึ่งนะคะ tomorrow ก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ซึ่งยังไม่ถึงใช่ไหมคะเนี่ยนักเรียนจําให้ได้เลยว่าเวลาที่เกิดขึ้นในอนาคตจะมีคําว่า next ตามด้วยคำว week สัปดาห์หรือ month เดือน next month ก็คือเดือนหน้า next year ก็คือปีหน้าและก็มีคําว่า tomorrow um โอเคไปดู example กันต่อนะคะดู look at the picture เป็นภาพ คุก uh, ใช่ไหมคะคุกใช่ไหมเออคุก uh, ก็คือคนทำอาหารมีอยู่กี่คนมีสองคนสองคนจึงถือว่าประธานเป็นหูพหน์ก็คือแทนด้วย they นะคะ they will cook a big meal this evening they will cook a big meal this evening เขาทั้งหลายจะ จะทำอาหารมื้อใหญ่ๆเลย this evening evening ก็คือตอนเย็นตอนเย็นก็คือตอนเย็นยังไม่ถึงใช่ไหมคะ,ะเย็นนี้นะคะก็คือในขณะที่พูดยังไม่ถึงตอนเย็นเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเใช้ future simple tense มาเป็นรูป ประโยคเป็น they will cook a big meal this evening. โอเคเป็นยังไงคะจำโครงสร้างให้ได้นะจำโครงสร้างให้ได้เราก็จะสามารถแต่งประโยคได้แล้วแล้วอย่าลืมเวลาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะคะจะมีคำวันเด็กนะคะคือถัดไปอ,อย่างเช่นคำวันเด็กวีก็คือสัปดาหนะ์หน้า tomorrow ก็คือพรุ่งนี้ this evening ก็คือ ตอนเย็นนะคะน,นักเรียนลองมาเ,ออเขียนนะคะเขียนเติมประโยคให้สมบูรณ์โดยใช้ i l l และคำศัพท์ที่กำหนดให้นะคะ,อ,ะอันนี้เรามาช่วยกันเติมดีกว่าไหมเนาะมาช่วยกันเติมกันดีกว่านะคะ,ะข้อที่หนึ่งเจวิว คำที่เขาให้มาก็คือคำว่า learn learn คือเรียนนะฮะ d e y will learn German next year เรียนภาษาเยอรมันนะฮะ will นี่เห็นไหมคะโครงสร้าง day day ตัวนี้ก็คือ subject ใช่ไหมบวก will will แล้วก็ตามด้วย learn learn อันนี้ก็คือ verb ช่องที่หนึ่งนะคะ,ะแล้วก็สิ่งที่ทำแล้วก็คำว่า next เด็กก็คือเด็กเยีรยก็คือปีหน้าอ่าตัวหนังสือไม่ค่อยสวยนะคะอ่าปีหน้า they will learn ร e r m a n next year เห็นไหมคะอ่าข้อที่สองเนาะ I ออะไรคะตามโครงสร้างก็ต้องเป็น I will visit ตามด้วยเวิร์บช่องที่หนึ่งไม่แกรนมา h e อ tomorrow อ่าข้อที่สามเป็นอะไร Kelly go to her friend's party tonight. ให้คำว่า go มาไม่อยาก go ก็คือเว์บช่องที่หนึ่งอยู่แล้วตามโครงสร้างใช่ไหมเวลาแต่งประโยคแค่เราเอา will มาเฉยๆก็เป็น Kelly will go to her friend's party tonight นะคะข้อสี่ she play the computer tomorrow ก็จะเป็น she will play the computer tomorrow เห็นไหมคะข้อห้า their parents go swimming next Sunday ก็จะเป็น their parents will go swimming next Sunday พ่อกับแม่เขาจะไปไว่ายน้ำใน Sunday ก็คือวันอาทิตย์หน้านะคะ ามาดูค่ะหลังจากเราดูตัวอย่างแล้วก็มาสรุปแกรมมากกันนะคะแกรมมารูปประโยคคำถามเห็นไหเออถามว่าเขาทำอะไรเขาจะทำอะไร What will What w i he, she, you, d a y อันนี้คือคำโปรนามนะคะซึ่งเราจะเอาไปทำเป็นประธานเป็น subject นั่นเองสิ่งที่กระทำ June next summer อะ ให้มาดูโครงสร้างของถามถามถามด้วย watch h v i w h a t w view นักเรียนก็ตั้งเลือกเอา pronoun ที่มาเป็นประธานนะคะก็จะมี he she you they do n e x t summer เขาเขาก็คือ he เขาผู้หญิง she คือตัวนี้คุณก็คือ you they พวกเขาจะทำอะไรในฤดูร้อนหน้า นะคะโครงสร้างก็โครงสอนแล้วเมื่อกี้นี้นะคะก็คือ H she I J ตามด้วย will นะคะสิ่งที่จะทำในอนาคตนะค,ะคือเขาเขาผู้หญิงฉันพวกเขาสิ่งที่จะทำในอนาคตนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือโครงสร้างที่สอนเมื่อกี้นี้นะ,ะตามด้วยวิวแล้วก็สิ่งที่จะทำนะคะ go to France ก็คือไปประเทศ ฝรั่งเศสแต่ไปหรือยังยังคาดว่าจะไปะมสรุปโครงสร้างการตอบคำถามนะคะ What will เนี่ยอันนี้ก็คือ pronoun ที่จะมาทำเป็นประธาน He, she, you, they แล้วก็ June Next, summer ในสัปดาห์ในฤดูร้อนนอ่ะอันนี้คือ pronoun ที่เราถามถึงเราก็นำมาเป็นประธานเนี่เห็นไหมคะแล้วก็ตามด้วย will สิ่งที่กระทำนะคะเหมือนโครงสร้างที่คุณครูสอนไปเมืกี้นี้นะามาฝึกถามกันนะคะฝึกถามตอบกันข้อที่หนึ่งเนาะนะ้ำหวานว t นวิรุชีจูเนเ x t w วี k อันนี้คุณครูเลือกเอาช e มาเป็นประธานนะคะเธอจะทำอะไรเ x t w วีกก็คือสัปดาหนะ์หน้า นะคะโอเคเธอทำอะไรคะ Take cooking course ก็คือเรียนคอร์สอะไรคะการทำอาหารอ่ะเวลาตอบเนาะถามชีก็ต้องตอบชีใช่ไหมก็เป็นชี่เนี่ยแล้วก็ตามด้วยวิว cooking course ก็คือสิ่งที่ทำเห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะ โอ okay. เคข้อต่อไปนะคะ Number two. What will they do tomorrow? เจก็คือต้องหลายคนอยู่แล้วเขาจะทำไนพรุ่งนี้ Do tomorrow นะคะไปดูกันว่าเขาทำอะไร Go to painting class ไปเรียนนะคะอะไรคะห้องวาดภาพ What will they o o tomorrow ก็คือ go to painting class นะคะไปดูก็จะเป็น will go to painting class นะคะยากไหมไม่ยากเลยเนาะเราก็เอาสิ่งที่กระทำมาแต่ประโยคตามโครงสร้างที่มันครูให้นะคะ โอเคนะคะเรามาฝึกกันดีกว่าเนาะอันนี้ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเอาเนาะ Look a t the picture and answer w i t h your p a r t n e r คุณครูให้ summer activity มานะคะมีคำว,ว่า pick fruit go to the beach go to music class go to painting class แล้วก็ go to Paris s so ท tie the last take a cooking class ะค,ะคำที่กระทำะคำข้อความที่กระทำนะคะใน summer activity นะคะครูก็ยกตัวอย่างให้แล้วเนาะให้นักเรียนเลือกเอาคำที่คุณครูยังไม่ยกตัวอย่างมา็อลัคกนันะคะให้ทำสองข้อนะ,ะข้อที่หนึ่งก็คือ word view อต้องเติมอะไรนะคะตรงนี้ก็คือให้นักเรียนเลือกนะคะให้เลือกเอาเนาะเนี่ย ถ้าเป็นหลายคนเนี่ยถ้าเป็นหลายคนเนี่ยก็จะเป็น day, เดย์เนาะเดยมาเติมตรงนี้ก็คือเขาทั้งหลายนีนะคะแต่ถ้าสิ่งที่นักเรียนจะเลือกเอาสิ่งที่เขากระทำที่เป็นคนคนเดียวก็คือภาพนี้ เนี่ยนะคะนักเรียนก็จะใช้เป็นเขาผู้หญิงใช่ไหมก็จะใช้เป็นชีนะคะเวลาเิมคำตอบก็จะเป็นชี e ิ i เนี่ยแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ทำเธอกระทำเนี่ยเช็กับคู่กิ่งเคริร์สใช่ไหมคะ,ะไม่ไม่ยากเนาะสามารถทำได้อยู่นะคะ โอเคเลยนะถ้านักเรียนเลือกเอาอข้อความหรือภาพไหนมานักเรียนก็ให้ดู subject ด้วยนะคะ,ะส่วนมากก็จะเป็น day หมดเลยเนาะมีชีอยู่แค่ก้อเดียวไปทำมาให้ได้นะคะโอเคถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปดูสไลด์ที่ผ่านมานะ ดูตัวอยา่างทําความเข้าใจแล้วก็ค่อยทําที่สําคัญก็คือนักเรียนต้องดูสไลด์ก่อนถึง่จะจําได้นักเรียนจะมาเปิดดูเนี่ยแผ่นสุดท้ายใบงานที่คุณครูให้ทําเลยนักเรียนก็ไม่เข้าใจทําส่งคุณครูผิดๆนะคะเพราะฉะนั้นครวัวว่านักเรียนคจะตั้งใจทํางานสมเนาะโอเคสําหรับสไลด์นี้นะคะก็เพียงเท่านี้เนาะ See you next time